จ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมาดู ผักนะจ๊ะผักเอ่อผักและผลไม้ที่ส้มไปเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้นี่เองจ้ะ ของคนเขาขายในหมู่บ้าน ก็มี เอิ่ม ผักเนี่ยจ้ะ ผัก ผักกะหล่ำพวงจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ใหญ่มาก ต้นต้นทั้งใหญ่ทั้งยาวเนี่ยจ้ะ ก็ได้มา แล้วก็มี มีนี่จ้ะ ผักกะหล่ำดอกหัวเนี้ย ใหญ่ไหมจ้ะเพื่อนๆใหญ่มาก แล้วก็ นี่จ้ะ ผัก ผักกะหล่ำ รูปหัวใจจ้ะ นี่จ้ะ โตโต แล้วก็มีแอปเปิลด้วยจ้ะซื้อแอปเปิลมา ซื้อแอปเปิลมาห้าลูก ห้าลูกจ้ะ เยี่ยมเลย นี่จ้ะ ห้าลูก นี่จ้ะ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนลองทายได้นะจ๊ะว่าทั้งหมดนี้เป็นเงิน เป็นเงินเท่าไหร่ ทายได้นะจ๊ะ ก็มีแอปเปิลแดงห้าลูก แล้วก็กะหล่ำ กะหล่ำปลีหัวรูปรูปหัวใจแล้วก็ กะหล่ำดอกแล้วก็ผักกะหล่ำพวงจ้ะ ซื้อมาจากร้าน ใกล้บ้าน ฮัลโหลพี่รอนพี่รอนบอกฮัลโหลส้มฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่รอน พี่รอนฮัลโหล เดี๋ยวส้มจะวัดกระหล่ำต้นกระหล่ำพวงให้ชมนะจ๊ะว่ายาว ยาวเท่าไหร่ คุ้มค่าไหม วันนี้ ที่ประเทศอังกฤษอุณหภูมิอยู่ที่สามองศาจ้ะแต่ว่าความรู้สึกหนาวมากคล้ายๆหนึ่งองศาเลยจ้ะเพื่อนๆ หนาวแต่ก็ดีหน่อยที่มีแดดนะจ๊ะแดดแดดก็ดี แดดก็ดีมากเลยจ้ะวันนี้แต่หนาวไปหน่อย อ๋อ thank you for the pussycat พี่รอน พี่รอนก็ให้รูปน้องแมวมา เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะวัดให้ชมนะจ๊ะว่ายาว ยาวกี่นิ้วนะจ๊ะผักกะหล่ำพวงของเขา เนี่ยจ้ะ โอ้ยยาวมากเลยตั้งแต่นี่ สาม สามสิบสี่นิ้วจ้ะเพื่อนๆตั้งแต่นี่มายาวมากสามสิบสี่นิ้ว โอ้ยยาวมาก แล้ว แล้วนี่ก็กินกินได้นะจ๊ะ ตรงนี้ก็กินได้นะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ เป็นคล้ายๆ อะไรนะ เอ่อคะน้านะจ๊ะเนี่ยจ้ะเนี่ยอ่อนๆเลยแล้วแล้วใบพวกนี้ก็กินได้หมดนะจ๊ะคุ้มคุ้มสุดๆเลยจ้ะ คุ้มมาก เดี๋ยวจะบอกราคานะจ๊ะราคาที่ที่เห็นอยู่ ที่เห็นอยู่ในโต๊ะนี้คิดเป็นเงินไทย คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ เอ่อร้อยแปดสิบบาทจ้ะเพื่อนๆ ถูกไหมจ๊ะทั้งหมดเลยจ้ะซื้อมาทั้งหมดเลย ทั้งแอปเปิลห้าลูกแล้วก็กะหล่ำรูปหัวใจแล้วก็กะหล่ำดอกแล้วก็กะหล่ำพวงนะจ๊ะ ร้อยแปดสิบบาทจ้าไม่แพง โอ้สวัสดีจ้ะน้องเขยน้องสาวรับชมด้วยครับ สวัสดีจ้ะน้องเขยน้องสาว โอ้สวัสดีจ้ะคุณเซียนต้มเซียนต้มเขยปราจีนบุรี ถ้าส้มเอ่อเรียกผิดก็ขอโทษนะจ๊ะ สวัสดีครับพี่ส้มสวัสดีจ้าน้องชาย ก็อืมพี่รอน ก็ไม่มีช่องนะจ๊ะรอน Bell ก็ไม่มีช่องน้องสาวน้องเขยก็ไม่มีช่องจ้ะ แต่เซียนต้มมีช่องอยู่จ้ะมีช่องก็ไปหาทำมาหากิน เอ่อทำมาหากินในป่าธรรมชาติ เห็นแล้วชอบจ้ะ ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจที่อยู่ด้วยกันเดี๋ยวนี้นะจ๊ะขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจแปดล้านดวงใจจ้า นี่จ้ะ สวัสดีครับทุก ทุกคนน้องเขยก็สวัสดีทุกคนมานะจ๊ะ นี่แหละจ้ะอากาศก็ ก็หนาวจ้ะที่อังกฤษหนาว แต่แดดดีก็อุ่นขึ้นมาหน่อยจ้า แดดดีๆก็อุ่นขึ้นมา ก็ชอบอยู่จ้ะ เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปทำตำตำแอปเปิลนะจ๊ะจะไปตำแอปเปิล ตำแอปเปิลใส่มะกอกพอดีรุ่นพี่เขากลับมาจากเมืองไทยเขาซื้อมะกอกนามามะกอกเอ่ม นามาให้ตำเดี๋ยวจะตำ แอปเปิลไม่มีมะละกอนะจ๊ะไม่มีไม่มีมะละกอวันนี้มีแอปเปิลเดี๋ยวจะตำพูดมาน้ำลายไหลจ้าแดดดีๆแบบนี้ ตำแอปเปิลใส่มะกอกโอ้ยสุดยอดเลยจ้ะ พี่เขาซื้อมาให้ก็เยอะเหมือนกันส้มก็เลยเอาแค่แข็งเอาไว้ มามะกอกนานะจ๊ะกำลังสุกพอดีเลย ขอบคุณสิบล้านดวงใจที่อยู่ด้วยกันเดี๋ยวนี้นะจ๊ะ ขอบคุณสิบล้านดวงใจจ้า สิบ สิบสามล้านดวงใจแล้ว thank you thank you มาชมมาชมผักด้วยกันจ้า มาชมผักด้วยกัน นี่แหละจ้าผักที่เห็นอยู่บนโต๊ะนี้ถูกมากๆหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้าเพื่อนๆคิดเป็นเงินไทย ทั้งผักและก็แอปเปิล นี่จะผักกะหล่ำ กะหล่ำดอกก็หัวใหญ่มากเลยจ้ะเดี๋ยวจะไป ไปวัดดูนะจ๊ะว่าเขาจะใหญ่ขนาดไหน นี่จ้ะ โอ้ยกิน ดูสิจ้าเพื่อนๆใหญ่มากผ่าศูนย์กลาง ผ่าศูนย์กลาง เท่าไหร่ เจ็ด แปดนิ้วจ้ะ โอ้ยแปดนิ้วหัวใหญ่มากเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ทาง ตอนเป็นเป็นสาวขึ้นใหม่ๆทางบ้านของส้มคุณแม่เธอท่านปลูกเอาไว้ช่วงนั้นส้มกลับบ้านจากบ้านคุณพ่อที่จังหวัดพิษณุโลกคุณแม่ส้มปลูกไว้เยอะเลยจ้ะปลูกไว้ขาย ช่วงนั้นเป็นราคาดีมากเลยจ้ะในช่วงหน้าหนาว ส่วนบ้านคุณพ่อของส้มที่จังหวัดพิษณุโลก ก็ไปซื้อมากินจ้ะซื้อมากินซื้อมาหัวหัวขนาดนี้ เขาก็ กินหมดเลยจ้ะกินกินทั้งทั้งใบแล้วก็ก้าน กินหมดเลยเพราะว่ามันหายากนะจ๊ะ แต่ทางบ้านคุณแม่ส้มก็กินแต่ดอกของเขานะจ๊ะแต่บ้านคุณพ่อกินหมดเลยตัดกินหมดเลยเนี่ยจะผัด ผัดใส่หมูเนี่ยจะตัดตัดออกเนี่ยจะตัดออกแล้วก็กินหมดเลยกินพวกนี้ แล้วก็กินกินดอกของเขาอะจ๊ะ นี่จ้ะ ส่วนส่วนกะหล่ำ อันนี้เป็นรูปหัวใจนะจ๊ะเนี่ยจะเป็นรูปหัวใจส้มก็จะเอามาผ่า ผ่าข้างในก็จะไปกินกับลาบนะจ๊ะกินกับลาบก็อร่อย กินเป็นผักสดๆนะจ๊ะ นี่จ้ะ สดมากเลยเขาเขาก็เพิ่งไปเก็บมานะจ๊ะชาวชาวสวนเขาไปเก็บมาแล้วเขาก็มาตั้งตั้งร้านขาย เซียนต้มเขยปราจีนครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับทำช่องใหม่ครับอ๋อจ้ะ จ้ะพี่ส้มเข้าใจ ขอเอ่อฝากฝากช่องฝากช่อง เซียนต้มเขยปราจีนด้วยนะจ๊ะ ก็ไปชมดักหนู หาปลาเนี่ยจ้ะ บรรยากาศก็ดีจะเห็นแล้วบรรยากาศเห็นแบบนี้แล้วคิดถึงบ้านนะจ๊ะ ก็ขอบขอบใจที่ทำคลิปให้ชมนะจ๊ะเซียนต้ม ขอบใจที่ทำ ทำคลิปให้ชมจ้ะ ที่ ที่อังกฤษก็มีแค่นี้แหละจ้ะก็เพิ่งกลับมา เพิ่งกลับมาซื้อของนะจ๊ะจากมาจากซื้อของ ก็เลย ก็เลยเห็นแบบนี้จ้ะ ก็ขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยเป็นกำลังใจมาตลอดนะจ๊ะ ขอบคุณมากมายจ้าแล้วก็ ขอบคุณ YouTube ด้วยจ้ะที่ให้มีวันนี้ ให้เพื่อนๆได้ได้เห็นกัน เห็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งของโลกจ้า ที่ประเทศอังกฤษอุ่น เวลาเดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่บ่ายบ่ายโมงเก้านาทีจ้ะบ่ายโมงเก้าหรือสิบนาทีนี่แหละจ้ะ ก็ยังไม่มืดแต่เมืองไทยก็ประมาณ สองทุ่ม สองทุ่มกว่าๆแต่ที่นี่แบบช้า ที่อังกฤษช้ากว่าเมืองไทย เจ็ดชั่วโมงจ้ะเจ็ดชั่วโมงก็ช้ามาก ก็ดีหน่อยจ้ะอีกไม่นานอีก อีกเดือนหนึ่งก็คงจะได้ฉลองปีใหม่ก่อนประเทศอังกฤษจ้ะคงจะได้ฉลองก่อนเจ็ดชั่วโมง ก็ดีใจด้วยนะจ๊ะที่จะได้ฉลองปีใหม่ก่อนจ้า เนี่ยจ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะน้องแมวเหมียวก็ น้องแมวแมวเหมียวก็อยู่ใกล้ๆนี้แหละจ้ะเดี๋ยวจะเอาน้องแมวเหมียวให้ชมนะจ๊ะ น้องแมวเหมียว เนี่ยจ้ะน้องแมวเหมียว น้องแมวเหมียวเป็นไงกินผักไหมลูกหนูกินผักเป็นไหม เพื่อนๆคงจะเห็นน้องแมวแล้วนะจ๊ะ น้องแมวเหมียวเขาก็ มาอยู่ใกล้ๆนี่แหละจ้ะตอนที่ไลฟ์สด มาอยู่ใกล้ๆเลยเหรอลูก ส่วนเดี๋ยวข้างนอกเดี๋ยวจะเอาให้ชมข้างนอกนะจ๊ะข้างนอกเป็นยังไงเดี๋ยวหมุนหมุนกล้องช้าๆนะจ๊ะให้ชมข้างนอก ข้างนอกก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ นอกหน้าต่างนะจ๊ะ ก็เป็นแบบนี้ ก็มีแดดดีๆเนี่ยจ้ะ แดดก็อยู่ แดดก็อยู่ฝั่งโน้นนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ ก็เป็นแดด ในช่วงนี้ก็ไม่มีแดด เนี่ยจ้ะแดดดีมาก เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลยจ้ะ ฝนตกทั้งวันเลยเมื่อวานนี้ว่าจะไปดูไฟที่ในเมือง ก็ไม่ได้ไปนะจ๊ะฝนมันตก เมื่อวานก่อนนี้ฝนก็ตกจ้ะเป็นวันวันอะไรนะวัน วันศุกร์กับวันเสาร์ตกสองวันเลยจ้ะ นี่จ้ะ น้องรูเพิร์ต น้องรูเพิร์ตนี่น้องรูเพิร์ต น้องรูเพิร์ตเป็นไรลูกหืม น้องแมวเหมียวที่บ้านจ้ะ หนูเป็นอะไร หนูเป็นดาราหน้ากล้องเหรอลูกหืม นี่จ้ะ เขาชอบออกกล้องมากจ้ะมีแมวอยู่สองตัว ไอตัวดำๆน้องแจ็คเขาไม่ค่อยชอบออกกล้องเท่าไหร่จ้ะแต่เจ้าตัวนี้นี่ โอ้ย มีกล้องที่ไหนเขาจะ วิ่งมาออกกับแม่ส้มให้ได้เลยจ้ะ ขอบคุณห้าล้านดวงใจที่อยู่ด้วยกันเดี๋ยวนี้นะจ๊ะ ขอบคุณห้าล้านดวงใจจ้า นี่แหละจ้ะบรรยากาศก็แบบนี้ ดูดูแดดสิจ้ะเพื่อนๆแดดอยู่ฝั่งนึง แล้วก็นี่ก็ไม่มีแดดจ้ะ นี่จ้ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจนะจ๊ะ Thank you พี่รอนแล้วก็ขอบคุณน้องสาวน้องเขย แล้วก็ขอบคุณเซียนต้ม เขยปราจีนด้วยนะจ๊ะ ที่มาให้กำลังใจพี่ส้มจ้า ขอบคุณ YouTube ด้วยนะจ๊ะที่ คอยผลักดันทั้งคลิปเก่าแล้วก็ คลิปใหม่ คลิปแห้งแล้วก็คลิปสด แล้วก็มีคลิปช็อตด้วยจ้า ขอบคุณ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจด้วยจ้ะสี่ล้านดวงใจที่ เป็นกำลังใจให้ส้มเดี๋ยวนี้จ้ะ ก็ชม บรรยากาศหลังบ้านนะจ๊ะหลังบ้านจ้ะ ก็อีกไม่นานนะจ๊ะอีกไม่ถึงเดือนก็จะถึงคริสต์มาสแล้ว ที่อังกฤษแล้วก็คนก็ไปช้อปปิ้งกันเยอะจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ การช้อปปิ้งนี้คึกคักมากเลยจ้ะ ส่วนในช่วง กลางกลางปีก็ไม่ค่อยมีคนช้อปปิ้งเท่าเท่าไหร่นะจ๊ะแต่วันนี้ไปโอ้ยคนช้อปปิ้งเพียบเลยจ้ะ เพียบเลย ขอบคุณ สี่ล้านดวงใจที่อยู่ด้วยกันเดี๋ยวนี้นะจ๊ะ ขอบคุณมากมายจ้ะ ก็บรรยากาศที่อังกฤษก็คึกคัก เดี๋ยวนี้นะจ๊ะแล้วก็มีเอ่อคนก็เริ่ม เอ่อ เอาไฟ เอ่อประดับขึ้นมานะจ๊ะในบ้าน เอามาโชว์ในบ้านนะจ๊ะ ของส้มก็มีเหมือนกันจ้า ก็มี ตัวหมีอยู่ตรงตรงนี้นะจ๊ะเป็นไฟ ในตอนกลางคืนเขาจะมีไฟออกมานะจ๊ะ เดี๋ยวส้มต้องไปแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆขอบคุณ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะขอบคุณที่เอ่ยชื่อมาเมื่อกี้นี่จ้ะ ขอบคุณเซียนต้ม เขยปราจีนขอบคุณน้องสาวน้องเขย thank you พี่รอนแล้วก็ขอบคุณ ใครที่แอบแอบด้วยนะจ๊ะโชคดีมีความสุขจ้า บ๊ายบายหวัดดีจ้า